โอ้โหดอกสวยๆเลยฮะนะ เนี่ย แคทรียาสวยๆที่ร้านคุณกิ๊กนะเดี๋ยวเราจะไปถามดูว่าราคาเท่าไหร่กันแบบนี้นะ เนี่ย กอเล็กๆแต่ว่าออกดอกสวยๆให้ชมแบบนี้ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โห แคทรียาสวยๆนะฮะ ชานทิวลี่นี่มีชื่อเพราะด้วยนะชานทิวลี่นะฮะ ที่ร้านคุณกิ๊กฮะเนี่ย สวยๆพร้อมออกดอกแล้วเนี่ย ราคา50 บาทเท่านั้นนะใครสนใจทักได้เลยฮะนะเจ้าของพร้อมส่งนะที่เพจกิ๊กกล้วยไม้เนี่ยฮะ เนี่ยน่ารักน่ารักแบบนี้น่าสนใจนะ นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะหลายช่อเลยฮะนี่หลายกอนี่ฮะ เนี่ยมาดูไอ้ที่ออกดอกก็มีนี่ฮะ นี่ ดอกสวยๆเห็นไหมฮะ สวยงามมากเลย เนี่ย ดูฮะสีชมพูหวานๆมีลายจุดแบบนี้ ดอกออกเป็นช่อนะเป็นพวงนะ พวงละ ตั้งแต่1 ดอก2 ดอก3 ดอกจนถึง7 ดอกประมาณนั้นที่เจอมากที่สุดนะฮะ เนี่ยดอกกำลังน่ารักน่ารักเลยนะ ใครสนใจก็ ทักได้นะ เนี่ย ที่เพจกิ๊กกล้วยไม้นะ น้าเล็กก็เป็น สื่อให้นะใครสนใจก็ทักได้นะที่เพจกิ๊กกล้วยไม้นะ นี่ฮะยังเหลืออีกเยอะนี่ตัวนี้ก็กำลังมีดอกอยู่นี่ฮะเนี่ย2 ดอกกำลังจะบาน เนี่ย โอ้ นี่ฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ